คนดูตัวนี้ทรงมันสวยมากนี่มองจากตรงๆ มองจากด้านข้างกล้องโฟกัสหรือเปล่า เปิดนะครับ ปึ๊ก รับสายโทรคุยได้BLAISE V1 ครับ วันนี้ผมจะมาติดบลูทูธให้หมวกกันน็อกของ UCHOOSE ตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น V1 ของ BLAISE นะครับผมอ่านว่า BLAISE แหละทุกคน ปกติผมรีวิวคลิปที่แล้วผมอ่านชื่อผิดนะ ไปอ่านว่า BLAISE นะครับแต่เห็นเขาอ่านว่า BLAISE นะครับ ก็เรียกตามเขาแล้วกัน BLAISE นะครับผมตัวนี้ อ่ะเรามาดูกันแกะกล่องมานะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงที่แบบว่า feel แบบต่างดาวนิดนึงนะครับผมทรงประมาณนี้นะครับผม V1 โอเค มีคู่มือให้หนาปึกเลยทุกคนนะครับผม คู่มือละเอียดเนี่ยมีหลายภาษาได้เลย โอ้โห มีภาษาไทยด้วยนะครับ หรือเปล่า ใช่ครับ มีภาษาไทยด้วย อันนี้ดี อันนี้ดีมากๆนะครับผม นี่ภาษาไทยอยู่นี่นะครับ นี่ครับ มีตัวกล่อง อุปกรณ์เสริม แล้วก็ตัวบลูทูธให้ดูตัวบลูทูธก่อน ตัวบลูทูธก็อย่างที่บอกครับ ทรงมันจะแบบต่างดาวนิดนึง หุยสวย ตอนแรกคิดว่าเป็นสีดำด้านแต่เป็นสีดำเงาครับทุกคน นี่ฮะ สวยงามมาก ลองทาบดูก่อน เอามาติดกับ UCHOOSE ลาย สีเทาตัวนี้ match อยู่นะครับผม เรามาดูตัวอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ตัวตีนตุ๊กแก แล้วก็สายต่อครับทุกคน แค่นี้เลย อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับผม ตัวอุปกรณ์ตัวหนีบนะครับ แล้วก็ตัวไมค์นะครับผม ตัวไมค์จะเป็นไมค์ที่แข็งนะครับ ผมจะเอามาติดกับตัวเปิดคางนะครับ ซึ่งต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าหมวกกันน็อกถ้าเปิดคางได้ให้ติดไมค์แข็งนะครับ แต่ถ้าเปิดคางไม่ได้ให้ติดไมค์อ่อนนะครับ ไมค์แข็งคือไมค์ยังไงนะครับ ก็คือไมค์อย่างนี้ครับ ไมค์เหมือนไมค์เกมเมอร์นะทุกคน อันนี้ต้องจำเป็นนะ ถ้าเปิดคางได้ติดไมค์แบบนี้นะครับผม ดูรายละเอียดให้ดีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสายทุกคน โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวหนีบนะครับผม หรือว่าจะเป็น 3M ก็ได้นะครับผม ผมมี 3M เขาจะติดมาให้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็เลือกวัด แต่เราถ้าเราจะติด 3M เราต้องเลือกมุมดีๆนะครับ มุมที่แบบว่าดีๆเลยนะ ผมจะติดซักตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะตรงนี้มันตัวเปิดคางเนาะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วผมก็ติดได้เลย เห็นไหมติดแล้วกดให้แน่นนิดนึงนะ นี่นะครับก็ใส่ปุ๊บ นี่ ลองดูว่า ได้ไหม โอเค เท่นะทุกคนดูตัวนี้ทรงมันสวยมาก นี่มองจากตรงๆ มองจากด้านข้างกล้องโฟกัสหรือเปล่า จากด้านข้าง มองจากตรงๆนะครับ เท่เลยนะครับผม โอเค ติดตรงนี้ได้แล้ว ได้ระยะแล้วคราวนี้นะครับ เรามาลุยกันที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีตีนตุ๊กแกมาให้นะครับ เราแยกก่อน นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ ตัวรับส่วนนี่นะครับ ตัวหูฟังมันก็จะ มีตุ๊กแกอยู่แล้ว มันจะมีตีนตุ๊กแกอยู่แล้วนะครับผม นี่ เราดึงมาอย่างนี้ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมนะครับผม อันนี้ผมจะอธิบาย